สวัสดีค่ะ YouTube ของแม่พรเด้อค่ะเด้อมาเบิงสวนดอกไม้ฮกหลงค่ะ สวยเลยค่ะ สีสวยๆเลยชมพู ใบใหญ่ค่ะ กระถางใหญ่ๆเลยนะคะ สีสวย เลี้ยงตั้งแต่ เขายังไม่ติดตลาดกันเลยค่ะ สวยงามมากเลย กระถางใหญ่ๆ ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่สวยงามมากค่ะ ยี่สิบยี่สิบกว่าต้นค่ะ เยอะมาก สวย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  น่ารักด้วยดูหูดูใบใหญ่ค่ะ ตั้งหลายต้นค่ะ สวยงามมาก อันนี้จันจันแดงค่ะ จันโกเมนสงสัยจะกลาย เป็นสีนี้ไม่รู้จะกลายหรือเปล่าค่ะ สวยสวยสวย สวยมาก มีกระถางสี่หนึ่งสองสามสี่กระถางค่ะ
ปิดฟอร์มกอ
เป็นฟอร์มกอเลยค่ะ ฟอร์มกอนี้ฟอร์มกอเล็กประมาณทักสิบต้น สวยมากเลย สวยสวยสวย บอนโบราณบอนไทยค่ะ สวยงามมากใบใหญ่ อันนี้อะไรฮองเฮาฮองเฮาฮองเฮาเพิ่งเลี้ยงค่ะ ตอนเขาฮิตกันใหม่ เพิ่งได้หนึ่งใบ ไม่เยอะ อันนี้เลี้ยงมาสามปีแล้วค่ะ ใบใหญ่มาก อันนี้อะไรนะแม่พร
ดูซิอะไรนะเขาว่าลูกไม้บอก
อะไรนะ ไม่ใช่ ไม่รู้จักชื่อเลย เพราะว่าไม่ได้เล่นบอล
เขาว่าลูกไม
สวยมากค่ะ
้
สวยมาก
อันนี้เพิ่งเลี้ยงเด้อจ้ะ
เหมือนรวยไม่รู้เลิกเนาะ
แม่นบ่
ใบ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 สวยสวยบอยบ้านมันบอนบ้านบ้าน ไม่ใช่บอนจีนค่ะ อันนี้เพิ่งแยกกระถางค่ะ อันนี้เพิ่งแยกกระถาง เพิ่งแยก หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อก็โตเร็วค่ะ เพราะว่ามีหัวไม่ได้ผ่าค่ะ ไม่ได้ผ่าหัวเลยค่ะ ไม่ได้ผ่าหัว มันจะโตเร็วค่ะ ไม่มีการอบสวยสวยมากเลยค่ะ